สี่บทสวดมนต์แผ่เมตตาที่จะทำให้ตัวเองและผู้อื่นมีความสุข ปราศจากความทุกข์ได้มากขึ้น จึงใคร่ขอเชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลาย มาร่วมสวดมนต์แผ่เมตตาให้ตนเองและผู้อื่น เพื่อความเป็นสิริมงคลตามสมควรแก่โอกาสและเวลาสืบไป
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโมตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
บทแผ่เมตตาให้ตนเอง อหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข อหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไร้ทุกข์ อหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อหังอภยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้า จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด บทแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรและผู้อื่น สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ นิทุขาอเวราอภยาปัชชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงถึงความสุขปราศจากความทุกข์ไม่มีเวรไม่มีภัย ไม่มีความคับแค้นใจ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเถิด บทแผ่เมตตาทั่วไปและให้สรรพสัตว์ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อนิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยอันตรายทั้งสิ้นเถิด บทแผ่ส่วนกุศลหรือคำกรวดน้ำแบบสั้น อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโย ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอญาติทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด สาธุ สาธุ สาธุ